สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ มีพี่ๆน้องๆถามเข้ามาว่า ตัดไขมันกระพุ้งแก้มกับดูดไขมันแก้มต่างกันอย่างไร ต่างกันแน่นอนนะคะ สิ่งแรกเลยคือตำแหน่งนะคะ ถ้าไขมันกระพุ้งแก้มก็คือเป็นก้อนไขมันที่อยู่ข้างในแก้มนะคะ เวลาตัดเนี่ยเขาจะตัดข้างในช่องปากเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นก้อนไขมันเลยนะคะ
ว่า
อันนั้นคือกระพุ้งแก้ม แต่กรณีดูดไขมันแก้มก็คือในกรณีที่เราอ้วนเนาะ มีแก้มเยอะ มีเหนียง พวกนี้มีเหนียงเยอะ ตรงนั้นต้องใช้วิธีดูดไขมันนะคะ เป็นการดูดไขมันแก้ม ลดแก้ม ลดเหนียงนะคะ หรือบางทีอาจจะมีการตัดหนังบางส่วนร่วมด้วยนะคะ เพื่อการเห็นผลที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งของกระพุ้งแก้มและไขมันที่อยู่แก้มก็คือคนละที่กันเลยนะคะ ไขมันแก้มก็คือที่ผิวเนาะ หรือที่เหนียงตรงนี้นะคะ แต่ถ้ากระพุ้งแก้มก็คือข้างในช่องปากนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สงสัยว่าเราควรตัดไขมันกระพุ้งแก้มหรือดูดไขมันดี ก็สามารถส่งรูปเข้ามาให้น้องแอดมินช่วยประเมินเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ